ในขณะที่เธอกำลังนั่งรอเวลาเข้าไปรายงานตัวกับท่านผอ.ของโรงเรียนก็ได้มีคนอยู่คนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับได้ทักทายและได้สอบถามเธอเพราะว่าเขตในโรงเรียนเขาห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาก่อนที่จะได้รับอนุญาตและที่สำคัญเขาไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเธอและไม่น่าจะใช่ผู้ปกครองของเด็กในโรงเรียนนี้ด้วยเขาก็เลยเข้าไปสอบถามเธอด้วยความสงสัยหลังจากนั้นเธอก็ได้บอกเหตุผลที่เธอได้เข้ามานั่งอยู่ในบริเวณโรงเรียนแห่งนี้พอคนที่ได้เดินเข้ามาสอบถามเธอได้รู้ความจริงว่าเธอนั้นได้ย้ายมาสอนณโรงเรียนแห่งนี้และกำลังรอรายงานตัวกับท่านผอ.คนที่ได้เดินเข้ามาสอบถามเธอเขาก็ได้บอกกับเธอว่าเขานี้แหละคือผอ.ของโรงเรียนนี้แล้วทางผอ.ก็ไม่คิดว่าเธอจะเข้ามารอรายงานตัวตั้งแต่เช้าและที่สำคัญทางผอ.ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเธอเพราะรูปที่ติดอยู่ในเอกสารใบส่งตัวครูมันดูเหมือนคนละคนเพราะตัวจริงดูดีกว่าในรูปเยอะหลังจากนั้นทางผอ.ก็ได้เชิญเธอเข้าไปในห้องทำงานเพราะอากาศข้างนอกตอนนี้เริ่มจะร้อนแล้วพอพากันเข้ามาในห้องทำงานทางผอ.ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแอร์มันเสียตอนนี้กำลังรอช่างเข้ามาซ่อมทางผอ.ก็เลยบอกให้เธอทนร้อนหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะรีบทำเรื่องรายงานตัวของเธอให้เสร็จไวๆเธอจะได้กลับไปพักผ่อนก่อนที่ทางผอ.
こんにちは。あ、ノアさんね。あ、本当。いや、パッと見わかんなかった。まあ、スーツ、仕事帰りかな。就活生。本当に。へえ。え、それであれなんていうの、もう仕事内容分かってるから、しちゃいましたみたいな。やっぱりお金きつい。就活中も。そうだよね。そういうことなんだよ。そういうことになっちゃうよね。悪くない？暑くない？漏れてもうさ、いいよ。
จะสอบสัมภาษณ์และเซ็นเอกสารรับทราบใบส่งตัวครูเธอก็ได้ขออนุญาตเอาเสื้อคลุมออกเนื่องจากอากาศในนี้ก็ร้อนไม่ต่างจากข้างนอกจนเหงื่อออกเพราะว่าแอร์มันเสียทางผอ.
大丈夫だと思って。てか、上のルートスーツね。
ก็ได้รีบสอบสัมภาษณ์และเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเพราะท่านผอ.ก็รู้สึกเห็นใจเธออยู่เหมือนกัน
これさ、リクルートスーツさ、着てるさ、